พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ กับผมสสนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติจากจังหวัดพัทลุงครับ ผมมาไกลครับ มาจากจังหวัดพัทลุง และผมก็นั่งนับว่าจากพัทลุงมาถึงยโสธรนี่ ระยะทางเท่าไหร่ ก็ประมาณ 1,800 กิโลเมตรครับ แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ การเดินทางราบรื่น พอจะรู้ว่ามาพบพี่น้องที่นี่ทุกคนอำนวยความสะดวกเรียบร้อยเดินทางสะดวกเรียบร้อยหมดครับ แต่ว่าเสียเวลานิดเดียวครับ เสียเวลาตรงปากทางนิดเดียวครับพี่น้องครับ มีคนบอกว่า คนที่ยืนอยู่ปากทางข้าวตรงนี้กลับไปแล้วผมอยากให้มานั่งฟังผมพูดสักหน่อยเถอะครับ ผมคิดว่าถ้าฟังผมพูดจนจบเนี่ยอย่างน้อยจะบรรลุธรรมเลยครับ อย่างน้อยต้องถอดเสื้อสีแดงไปเผาต่อหน้าผมเลยละครับ พี่น้องทั้งหลายครับ ผมนี่นานๆจะมาสักครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าเวลาผมว่างนี่เขาก็ไม่เชิญมา เวลาเขาเชิญนี่ผมก็ไม่ว่างซะอีก พวกเรานักการเมืองเนี่ยเหมือนพระนะครับ หมายความว่าถ้าติดกิจนิมนต์แล้วนี่ไปไหนไม่ได้หรอกครับ พระนี่ถ้าติดกิจนิมนต์แล้วไม่ลองไม่ไปสิครับ ไปนิมนต์นานๆไม่ไปทุกครั้งนี่ต่อไปเขาไม่ใส่บาตรนะครับ แล้วพระถ้าเขาไม่ใส่บาตรนี่พี่น้องลองนึกดูดิครับต้องไปเดินจ่ายกับข้าวในตลาดและมาหุงข้าวเองนี่ก็ไม่เป็นพระเลยล่ะครับ นักการเมืองก็เช่นเดียวกันครับเวลาพี่น้องประชาชนเชิญไปงานนู้นงานนี้เราต้องไปครับ ถ้าเราไม่ไปหลายๆ ครั้งต่อไปเขาไม่เชิญเขาก็ไม่เลือกนะครับนักการเมืองกับพระ หรือนักบวชนี่ มีลักษณะเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คืออยู่ด้วยความไว้วางใจของประชาชนครับ พี่น้องทั้งหลายครับ ท่านรัฐมนตรีสุทัศน์พูดเรื่องหนมกะหรี่ปั๊บเรื่องอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แล้วครับ ผมเข้าใจว่าท่านสุทัศน์จะชำนาญเรื่องนี้เยอะไปหน่อยแล้ว กลับบ้านแล้วโดนแน่แหละครับผมว่าเนี่ย แต่ผมจะไม่พูดเรื่องนี้ครับ ท่านรัฐมนตรีสุทัศน์บอกว่า จะเป็นทนายความให้กับคุณชัยราชวัฒน์ผมดีใจครับ แต่ว่าผมฟังเมื่อสักครู่นี่ ท่านนายกอภิสิทธิ์บอกว่า สัปดาห์ที่แล้วท่านไปขึ้นศาล ในคดีที่ท่านฟ้องคุณธาริศเพ็งดิต ปรากฏว่าคุณธาริศเลื่อนศาลบอกว่ายังไม่มีทนายความ พี่น้องทั้งหลายครับ ผมคิดว่าคุณธาริศฟังอยู่ หรือถ้าคุณธาริศไม่ฟังอยู่ลูกน้องคุณธาริศก็ฟังอยู่ ถ้าลูกน้องคุณธาริศไม่ฟังอยู่เมียคุณธาริศก็ต้องฟังอยู่นะ ไปบอกธาริศซะหน่อยดิ ว่าถ้าธาริศยังไม่มีทนายความเนี่ยผมจะเป็นทนายความให้เองครับ แล้วผมรับรองคุณภาพ สองคดีหลังของผมผมรับรองคุณภาพเจ๋งดอกจิกกับก่อแก้วพิกุลทองครับ แล้วผมว่าความเรื่องก่อแก้วยังไง ว่าความเรื่องก่อแก้วพิกุลทองยังไงผมจะว่าความไม่ธาริศอย่างนั้นแหละครับ และบอกไว้ก่อนเลยธาริศถ้าผมว่าความไม่นี่ล่ำลาลูกเมียได้เลยติดยาวเลยละครับ พี่น้องครับ หลังปีใหม่ก่อนสงกรานต์ ผมบอกว่าผมจะมีของขวัญให้กับคนที่รักชาติและรักพระเจ้าอยู่หัว ของขวัญที่ผมจะมีให้พี่น้องที่รักชาติรักสถาบันสูงสุดก็คือต้องเอาก่อแก้วเข้าคุกเป็นรอบที่สอง ผมทำให้ท่านแล้ว แต่ว่าผมยังติดค้างอยู่คนหนึ่ง วันก่อนไปพูดที่อีสานมาจังหวัดหนึ่งแล้ว คนนี้ผมอยากเอาเข้าไปเป็นเพื่อนก่อแก้ว ถ้าใครฟังอยู่ไปบอกเขาหน่อย ว่าคนที่ผมหมายตาไว้คนต่อไปก็คือขวัญชัยไพรพนาครับ แล้วผมรับรอง ผมเลยบอกว่าเสื้อแดงไม่ควรจะกลับซะก่อน ถ้าเสื้อแดงยังไม่กลับหรือฟังอยู่สักคนสองคน ไปบอกขวัญชัยไพรพนาต่อหน่อยเถอะว่านิพิฏฐ์ อินทรสมบัติคิดถึงเหลือเกิน พี่น้องครับทำไมถึงเริ่มต้นพูดถึงเรื่องก่อแก้วพิกุลทอง เพราะว่าก่อแก้วพิกุลทองเนี่ยเป็นคนที่พูดว่า รูปที่มีทุกบ้านวันนี้คนเอาออกหมดแล้ว พี่น้องเจ็บปวด ผมก็เจ็บปวด คนไทยขมขื่นผมก็ขมขื่นแล้วผมตามก่อแก้วทุกฝีก้าว พี่น้องทั้งหลายครับ วันหนึ่ง ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านหน่อยก็คือลูกมันเข้าตีนผมพอดีครับ ลูกมันแหมไม่สุภาพลูกฟุตบอลเข้าเท้าครับ ลูกเข้าตีนดีกว่าครับก่อแก้วไปพูดที่หน้า <coughs> ไปพูดที่หน้าสภา บอกว่าอย่าไปกลัวศาลรัฐธรรมนูญ ให้คนเสื้อแดงไปจับศาลรัฐธรรมนูญจะเกิดสงครามครั้งสุดท้าย บอกพี่น้องประชาชนว่าเบิกเงินสดไว้ ซื้ออาหารกักตุนไว้จะเกิดสงครามขั้นแตกหัก ลูกข้าวตีนผมเลยครับพี่น้องครับ ผมก็เดินไปที่ศาล บอกว่าก่อแก้วทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วผิดเงื่อนไขแล้วปรากฏว่าศาลเขาเห็นด้วยกับผมเอาก่อแก้วไปเข้าคุก ผมจำได้ครับ ก่อแก้วเข้าคุกวันแรกเนี่ยงวดแรกครั้งแรกเนี่ย29 วัน ทำไม29 วันนะครับเพราะว่าเข้าคุกอยู่29 วันสภาเปิด พอสภาเปิดเนี่ยก็ต้องปล่อยออกมาคนเป็นผู้แทนราษฎรในระหว่างสมัยประชุมนี่ขังไม่ได้ครับ พอสภาปิดเที่ยวนี้เลยครับก่อแก้วก็ไปยื่นคำร้องขอประกันอีกศาลบอกว่าลือยังไม่สำนึกผิดเลยอย่ากันนั้นเลยอยู่ในคุกไปก่อนแล้วกันก่อแก้ว ผมกำลังบอกพี่น้องว่า กระบวนการ หลังจากก่อแก้วพิกุลทองเข้าคุกแล้วมี3เหตุการณ์เกิดขึ้น และ3เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องเดียวกัน หลังจากก่อแก้วเข้าคุกวันสองวันมีกระบวนการของคนเสื้อแดงไปตั้งเวทีที่หน้าศาลรัฐธรรมนูญ กดดันศาลรัฐธรรมนูญบอกให้ศาลรัฐธรรมนูญลาออก ไปที่สำนักงบประมาณบอกอย่าจ่ายเงินเดือนให้กับศาลรัฐธรรมนูญ และคนเสื้อแดงกลุ่มนี้ยังพูดต่อไปว่า เจอศาลรัฐธรรมนูญที่ไหนให้จับตัวที่นั่น ไอ้พวกนี้มันพูดเหมือนที่ก่อแก้วพิกุลทองพูดเปียบเลยครับ นี่คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง <coughs> ที่เกิดขึ้น มีนักข่าวไปถามนายกว่าท่านนายกครับ ที่คนเสื้อแดงไปรังควานศาลอยู่ที่หน้าศาลนี่ท่านนายกมีความเห็นอย่างไร ท่านหัวหน้าพิสิทธิ์พูดไปแล้วท่านนายกบอกว่าเป็นการใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ เหตุการณ์ที่สามสสสว300 กว่าคนออกแถลงการเขียนจดหมายเปิดผนึกว่าไม่ยอมรับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ มีคนถามว่าแล้วเหตุการณ์จะจบอย่างไรผมบอกไม่ถูกผมไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้ครับ เมื่อไรก็ตามที่สสไม่ยอมรับอำนาจศาลถ้าเป็นฝ่ายค้านอย่างผมเนี่ยก็พอฟังได้แล้วครับคนไม่ติดใจเท่าไหร่ แต่บังเอิญคนที่นั่งแถลงการว่าไม่ยอมรับอำนาจศาลนี่เป็นสสฝ่ายรัฐบาล ผมเลยสันนิษฐานว่านายกส่งสัญญาณให้คนเหล่านี้มาบอกว่าไม่ยอมรับอำนาจศาล พี่น้องทั้งหลายครับ สามเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไล่เลี่ยกันหลังจากก่อแก้วเข้าคุก พี่น้องทั้งหลายครับทำไมเขาไปรุกรานศาลรัฐธรรมนูญ ท่านหัวหน้าอภิสิทธิ์พูดไปแล้ว ผมบอกพี่น้องต่ออีกข้อเดียวเพราะ ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีบทบัญญัติที่เรียกว่าละเมิดอำนาจศาล แต่ว่าถ้าคนเสื้อแดงเหล่านี้ไปตั้งเวทีหน้าศาลอาญาหน้าศาลแพ่งเนี่ย ตั้งเวทีปั๊บเขาจับเข้าคุกเลยครับละเมิดอำนาจศาล แต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญเป็นศาลเดียวในประเทศนี้ที่ไม่มีกฎหมายคุ้มครองว่าด้วยการละเมิดอำนาจศาล เพราะศาลรัฐธรรมนูญไม่สามารถที่จะไปตัดสินเรื่องทรัพย์สินของประชาชน เพราะศาลรัฐธรรมนูญไม่สามารถไปตัดสินในเรื่องที่เกี่ยวกับเนื้อตัวร่างกายของประชาชนได้ตัดสินเฉพาะข้อกฎหมายอย่างเดียว เลยไม่มีบทบัญญัติว่าด้วยการละเมิดอำนาจศาล กระบวนการของรัฐบาลและกระบวนการของคนเสื้อแดงจึงเริ่มต้นกดดันศาลรัฐธรรมนูญเป็นศาลแรก ผมมาที่นี่ ถ้ามีผู้สื่อข่าวถ้าพี่น้องอยู่ ผมมาเพื่อพูดประโยคเดียววันนี้ว่า องค์กรศาลรัฐธรรมนูญทั้งหลาย วันนี้ศาลทั้งหลายต้องจับมือกันสู้กับอิทธิพลอำนาจเถื่อนในทางการเมืองครับ ลำพัง พี่น้องประชาชนให้กำลังใจศาลรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องที่เราต้องทำอยู่แล้ว แต่วันนี้ผมขอร้องศาลยุติธรรมทุกศาล ขอร้องศาลอาญา ขอร้องศาลแพ่งขอร้องศาลปกครอง ให้เลตาให้ชายตามองว่าศาลรัฐธรรมนูญกำลังโดนกระทำอยู่ จะปล่อยให้ศาลรัฐธรรมนูญต่อสู้กับอิทธิพลเถื่อนกับโจรพวกนี้อย่างเดียวไม่ได้แล้วศาลต้องจับมือกันครับ พี่น้องครับ นักการเมืองทุกคน รวมถึงผมด้วยแหละครับ ไม่เคยกลัวการถูกอภิปรายในสภา แต่ว่านักการเมืองทุกคน กลัวอะไรครับ กลัวติดคุกครับ นักการเมืองทุกคนกลัวติดคุกทั้งสิ้น ผมวิงวอนศาลอาญา พี่น้องครับ วันที่คนเสื้อแดงไปอยู่ที่หน้าศาล นายกบอกว่าเป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญแล้วตำรวจที่ไหนจะกล้าจับคนเสื้อแดงนะครับไม่กล้าครับ ไม่มีตำรวจที่ไหนกล้าจับคนเสื้อแดงยกเว้นตำรวจที่ยโสธรอย่างเดียวครับ ผมไม่หวังพึ่งตำรวจที่ไหนแล้วครับ หวังพึ่งตำรวจยโสธรนี่แหละครับ เพราะเขาบอกว่าตำรวจที่ยโสธรนี่ไม่ใช่เสื้อแดงครับ เป็นตำรวจที่รักความยุติธรรมและปกป้องประชาชน ตำรวจข้างหน้าได้ยินผมพูดหรือเปล่าไม่รู้นี่ ถ้าได้ยินผมพูดอยู่เดี๋ยวกลับไปกรุงเทพกับผมสัก2 คนไปจับเสื้อแดงให้ผมหน่อย แต่ไม่แน่ใจนะว่าท่านได้กลับบ้านหรือเปล่านะไปแล้วนะ พี่น้องครับ เขาบอกว่า ความยุติธรรม ต้องมีกำลังอยู่ข้างหลัง อันนี้เป็นหลักกฎหมายเบื้องต้น เราเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งความยุติธรรมต้องมีกำลังสนับสนุนอยู่ข้างหลัง ถ้าศาลตัดสินแล้วให้จำคุกใครสักคนหนึ่ง แล้วถ้าราชทัณฑ์ไม่เอาไปจำคุกล่ะครับไอ้คนนี้ก็ไม่เข้าคุก ถ้าศาลออกหมายจับนายกนายขอหรือออกหมายจับขวัญชัยไพรพนาแล้วตำรวจที่อุดรหรือตำรวจที่ไหนไม่จับขวัญชัยมันก็เห่าหอนอยู่ได้ทุกวันเลยครับ เขาเลยบอกว่าความยุติธรรมต้องมีกำลังสนับสนุนอยู่ข้างหลังเสมอ วันนี้กระบวนการยุติธรรมไม่มีกำลังสนับสนุนอยู่ข้างหลัง เพราะนั้นศาลอาญาศาลแพ่งทั้งหลายต้องช่วยศาลรัฐธรรมนูญ ที่ผมบอกว่าศาลอาญาต้องช่วยเพราะ วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็ไปแจ้งความคนเสื้อแดงแล้ว ว่าไปหมิ่นประมาทไปบุกรุกศาลรัฐธรรมนูญเขาไปแจ้งความแล้ว ถ้าศาลอาญาฟังผมอยู่ แล้วตำรวจไปจับคนเสื้อแดงที่หน้าศาลรัฐธรรมนูญผมขอเถอะครับ ถ้าการหมิ่นประมาทการบุกรุกสถานที่ราชการโทษจำคุกเท่าไหร่ ขอให้ศาลอาญาจำคุกให้เต็มที่เลยครับ อย่าไปรออาญาอย่าไปปรับ ถ้าบอกว่าหมิ่นประมาทศาลถ้าบุกรุกที่ทำการศาลถ้าจำคุกได้3 ปีจำคุกไปเลย3 ปีไม่ยกเว้นนะแม้แต่วันเดียวครับ แล้วถ้าทำอย่างนี้ คนพวกนี้หายกลางครับ เพราะกลัวติดคุกกันทั้งนั้นเลยครับ ถ้าเขายึดศาลรัฐธรรมนูญได้ ศาลต่อไปที่คนกลางเสื้อแดงเหล่านี้จะรุกรานคือศาลอะไรครับ คือศาลอาญาครับ ศาลอาญาโปรดระวังตัวท่านไว้ เพราะอะไรครับ ผมทายไว้ล่วงหน้าเลย กอแก้วพิกุลทองเนี่ย ติดคุกเพราะศาลอาญาบอกว่าไม่สำนึกผิดไม่ขอโทษศาล รัฐธรรมนูญไม่ยอมขอขมาศาลรัฐธรรมนูญ มีคนถามว่าแล้วก่อแก้วจะติดคุกกี่ปี ก่อแก้วจะติดคุกกี่ปีนี่ต้องดูว่าคดีก่อการร้ายที่ก่อแก้วเป็นจำเลยอยู่นี่ใช้เวลาในการพิจารณากี่ปี ผมนั่งนับนิ้วดูจำนวนพยานนั่งนับดูพยานโจทก์พยานจำเลยนี่ ผมว่าน้อยๆนะครับ คดีก่อการร้ายนี่ศาลอาญาจะใช้เวลาในการพิจารณาประมาณ7 ปีครับ เพราะฉะนั้นก่อแก้วพิกุลทองนี่ต้องติดคุกอย่างน้อย7 ปีครับพี่น้องครับ แล้วถ้าก่อแก้วติดคุก7 ปีเนี่ยไม่ต้องถึง7 ปีหรอก มันอาจจะตายในคุกพี่น้องพูดเองนะผมไม่ได้พูดนะ ถ้าก่อแก้วติดคุก จะมีเสื้อแดงไปที่ศาล บอกว่าลำพังการไม่ขอโทษศาลนี่ต้องติดคุก7 ปีเชียวหรือ คดีอย่างอื่นติดคุก6 เดือน3 เดือนไม่ยอมปรีปากขอขมาศาลนี่ติดคุก7 ปีเชียวหรือ แล้วคนก็จะเริ่มสงสัยศาลอาญา หลังจากนั้นความน่าเชื่อถือของศาลจะถูกคนเสื้อแดงบิดเบือนไป ศาลทุกศาลจะล้มเป็นระนาบระนาบระนาบ สิ่งที่เขาต้องการสุดท้ายคือ เขาต้องการอำนาจในการแต่งตั้งผู้พิพากษาในศาลสูงหรือศาลฎีกา อำนาจในการแต่งตั้งผู้พิพากษาศาลสูงหรือศาลฎีกานี่ในประเทศไทยเขาไม่ทำกัน เขาจะใช้ในระบอบที่มีการปกครองแบบประธานาธิบดีครับ แล้วผมบอกเลยครับ ถ้าศาลยุติธรรมทั้งหลายไม่จับมือกันสู้ ถ้าพี่น้องทุกคนไม่จับมือกันสู้ให้กับศาลยุติธรรม สุดท้ายปลายทางประเทศไทยของพี่น้อง จะเป็นรัฐไทยใหม่ที่เขาพูดคือมีประธานาธิบดีปกครองประเทศนี้แน่นอนครับ พี่น้องทั้งหลายครับ วันนั้นอาจจะมีราชวงศ์ที่ก็พูดว่าราชวงศ์ชินราชวงศ์อะไรเกิดขึ้นผมไม่รู้ พี่น้องทั้งหลายครับนี่คือสิ่งที่มันอันตราย อย่าคิดว่ามันไม่เกิดขึ้น อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ รางวัลโนเบลของโลก เคยพูดไว้ครับ บอกว่าสังคม จะไม่ล่มสลายเพราะคนชั่วหรอก แต่สังคม จะล่มสลายเพราะคนดีอยู่เฉยๆครับ พี่น้องครับ พี่น้องที่นี่เนี่ยผมดูแล้ว เป็นคนดีทั้งนั้นครับ เพราะว่าคนชั่วมันกลับไปหมดแล้ว ผมเลยบอกว่าเนี่ยผมเนี่ยเวลาผมไปไหนเนี่ยผมใจกล้องทีวีเนี่ยก็ถ่ายรูปพี่น้องไว้นี่ถ่ายรูปคนดีไว้ และวันเวลาที่ประเทศต้องการ คนดีเหล่านี้ต้องลุกขึ้นสู้เพื่อประเทศของท่านครับ ผมพูดตรงๆเลยดีกว่าพี่น้องครับจะจบแล้วครับ ถ้ากฎหมายล้างผิดเข้าสภา คนดีที่นี่เนี่ย ต้องไปช่วยผมที่กรุงเทพมหานครครับ ใครที่ตบมือเนี่ยใครที่ยกมือเนี่ยกล้องเขาถ่ายไว้หมดแล้วครับ กล้องถ่ายไว้หมดเลยครับซูมไปไกลๆเลยครับ แล้วผมบอกนะครับ กำลังจะบอกพี่น้องว่า ถ้าวันเวลาที่จะเป็นต้องขอแรงคนดีทั้งหลาย ไปเจอกันที่กรุงเทพครับรับค่ารถจากสสรัชดาพรไปครับ ที่บอกว่าต้องเอาค่ารถจากเขานี่เพราะผมอยู่ไกลครับสสรัชดาพรสสวิทูลเนี่ยครับขอค่ารถก็ได้ครับ พี่น้องบอกว่าไม่ต้องจะไปเองครับ ไปกันนะครับความจริงนี่ผมหมดเวลาแล้ว แต่ว่าพี่น้องครับผมนี่ถูกพาดพิงจากร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง เฉลิมอยู่บำรุงบอกว่า เอากฎหมายนิรโทษกรรมให้สสนิพิฏฐ์ดูแล้ว แล้วบอกว่าผมไม่ค้านผมบอกว่าเฉลิมโกหกครับพี่น้องครับ และตอนที่เฉลิมพูดกับผมนี่ผมบอกตรงๆนะครับถ้าร้อยตำรวจเอกเฉลิมฟังอยู่ตอนนี้ เมาไม่รู้เรื่องแล้วครับพี่น้องครับ ผมจะพูดเสียงก็เลยครับเสียงคนเมาผมพูดไม่เป็นครับ แล้วผมบอกร้อยตำรวจเอกเฉลิมซะตรงนี้เลยครับว่าไอ้ร่างกฎหมายปรองดองที่ท่านเฉลิมให้ผมเลยครับ ผมฉีกทิ้งไปแล้วครับ พี่น้องทั้งหลายครับ เมื่อวันเวลาที่ประเทศต้องการ คนดีต้องไม่อยู่เฉยผมจะจบสุดท้ายด้วยประโยคที่ว่าสังคมจะไม่ล่มสลายเพราะคนชั่วแต่สังคมจะล่มสลายเพราะคนดีอยู่เฉยๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ขอบ